โอเคครับผมก็สวัสดีคนดูด้วยนะครับผม Lumiair เหมือนเดิมนะครับผมนะคลิปวิดีโอนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาทำการ EVO เจ้าตัวของเจ้าตัวอะไรนะซงจินวูกันนั่นเองนะครับผมนะซึ่งอัปเดตนี้เนี่ยเราสามารถทำซงจินวูขั้นสุดยอดได้แล้วนั่นเองนะครับผมเนาะก็เดี๋ยวเราจะไปทำกันเลยดีกว่านะครับผมนะสำหรับเจ้าซงจินวูนะครับผมนะถึงแม้ว่ามันจะโดน nerf ไปแล้วก็ตามนะครับผมนะตอนที่ผมทำตอนนี้เนี่ยคือมันโดน nerf ไปแล้วนั่นเองนะครับผมเนาะยังไม่ได้เห็นตอนที่มันตึงๆเลยอ่ะคนดู <laughs> ค่อนข้างเสียใจนะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับแล้วก็ EVO เท่าที่เรามีแล้วกันนะโอเคเดี๋ยวเราจะไป EVO กันเลยดีกว่านะครับผมเนาะมาเริ่มกันเลยนะครับอันดับแรกเนี่ยเราจะต้องมีของกันก่อนนะครับผมเนาะซึ่งไอ้เจ้าตัวซงจินวูเนี่ยเราสามารถ EVO ได้3ขั้นนะคนดูนะขั้นแรกเนี่ยจะเป็นขั้นธรรมดานะครับผมนะสามารถEVO ได้โดยใช้ในส่วนของเขาเรียกอะไรนะคนดูเป็นดาบนะครับผมนะนี่นะครับอันนี้เป็นดาบนี้นะเป็นดาบ2แง่นะครับผมเนาะเวลาเรา EVO เสร็จปุ๊บดิจะได้เป็นซงจินวูร่างนี้มานะครับไอ้ดาบ2แง่งนะครับเดี๋ยวไปดูวิธีการ craft นะครับผมก็ไม่ได้ยากอะไรมากนะคนดูก็แค่ไปลงตรงนี้นะครับเป็นลง story หรือไอ้นี่ก็สามารถหาของมา craft ได้นะครับเป็นดาบนะใช้ 1,000 นะครับพอ craft เสร็จปุ๊บเราก็สามารถ EVO ซงจินวูขั้นแรกได้นั่นเองนะครับผมนะใช้15,000นะคนดูนะพอหลังจากที่เราEVO ขั้นแรกได้แล้วเนี่ยมันจะกลายเป็นขั้นที่2นะครับผมเนาะซึ่งขั้นที่2เนี่ยก็จะเป็นตัวไหนวะซึ่งผมทำไว้แล้วนะครับผมนะนี่นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นขั้นที่2นะครับสำหรับเจ้าตัวซงจินวูนะคนดูนะครับเราสามารถ EVO เป็นขั้นที่3ได้นะครับโดยที่เราใช้เจ้าตัวของจิ๊กซอว์นะคนดูนะครับจิ๊กซอว์ทั้งหมดเนี่ย50 อันนะครับผมนะถามว่าจิ๊กซอว์หาจากไหนนะครับเราสามารถไปลง story ได้นั่นเองนะครับผมเนาะนี่นะครับ กดไปที่ด่านท้ายนะคนดูนะอันนี้ Solo Leveling นะครับแล้วก็ไปอันที่10นะครับ นี่ก็จะมี drop นะคนดูนะครับก็จะมี drop เป็นในส่วนจิ๊กซอว์นะแล้วก็จะเป็นในส่วนของดาบอีกริดนะครับซึ่งสามารถ EVO อีกริดได้นะครับแล้วออกโคตรยากเลยนะครับผมสำหรับอันนี้นะครับกดเป็นในส่วนของ Nightmare นะมันจะได้ทีเดียว4อันเลยนะครับบอกเลยว่าเป็นอะไรที่คุ้มๆนะครับหรือถ้าไม่อยากเอา story ก็เป็นอันนี้ก็ได้นะครับ Registered นะครับผมเนาะก็ drop เหมือนกันนะครับแต่ผมก็แนะนำเป็นลง story ดีกว่านะครับเพราะว่ามัน drop ในส่วนของเจ้าอีกิทด้วยนะเป็นของ EVO อีกิทนั่นเองนะครับก็จะมีของ EVO ซงจินวูกับของ EVO อีกิทนั่นเองนะครับผมเนาะกด Nightmare แล้วนะคนดูนะนี่ตรงนี้นะครับเมื่อเราได้ในส่วนของเจ้านี้มาแล้วนะครับผมเนาะเราก็จะมา EVO กันเลยนะครับผมมาเริ่มกันเลยนะครับผมก็ได้ทำการทำ stat แล้วก็สุ่ม buff ให้เรียบร้อยแล้วเนาะคนดูสำหรับเจ้าซงจินวูนะไปครับใช้50นะครับ50จิ๊กซอว์นะแล้วก็เงิน 15,000นะครับโอเคไปเลย เรียบร้อยนะครับผมนะสำหรับเจ้าซงจินวูนั่นเองนะครับผมนะอันนี้เป็นขั้นที่2นั่นเองนะครับผมนะสำหรับการรีโวซงจินวูนะเดี๋ยวดูตัวนิดนึงนะครับขั้นที่2เป็นไงวะ โอเคครับอันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของเจ้าซงจินวูขั้นที่2นะครับก็เท่กว่าเดิมนิดนึงนะตาปิดตาแล้วก็มีผ้าคลุมนะครับ ที่ยังไม่อีโวเนี่ยจะไม่ค่อยมีผ้าคลุมนะครับผมเนาะนี่นะครับเป็นแบบปกตินะอันนี้ปกตินะครับ แล้วก็เป็นขั้นที่2เนี่ยจะดูโตขึ้นมาหน่อยนะครับจะดูโตแบบนี้ เดี๋ยวเราทำการใส่โอ้ไม่มี cosmetic เหรอเนี่ย oh my god โอเคขั้นที่2เนี่ยไม่มี cosmetic นะคนดูนะครับตรงนี้เนาะ โอเคเดี๋ยวเราทำการอีโวอีกขั้นหนึ่งเลยดีกว่านะครับผมนะสำหรับเจ้าอีโวขั้นที่3เนี่ยขั้นสุดท้ายเนี่ยเราจะต้องใช้ของเยอะนิดนึงนะครับก็สามารถทำตามได้นะครับเราจะต้องใช้เป็น orb นะครับเป็น orb ตรงนี้นะคนดู orb ฟ้านะแล้วก็เป็นในส่วนของเจ้าลูกแก้วนะครับลูกแก้วซงยินวูนะครับจะทำให้ซงยินวูเนี่ยเป็นขั้นสีแดงนั่นเองนะครับถามว่า orb อันนี้และลูกแก้วอันนี้หายังไงนะครับง่ายๆเลยนะครับเราจะเริ่มจาก orb กันก่อนนะครับยากสุดนะคนดูนะอันนี้นะครับผมเนาะก็คือเราจะต้องลงหาจิ๊กซอว์นะคนดูนะก็คือลงหาจิ๊กซอว์จาก story ที่ผมบอกนั่นเองนะครับผมเนาะ เจ้าจิ๊กซอว์อันนี้นะครับผมนะเมื่อเราได้จิ๊กซอว์มาเยอะๆเสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะต้อง craft นะครับเพื่อเป็นในส่วนของ อันนี้นะครับผมนะเป็นคล้ายๆบังเกอร์นะคนดูนะนี่นะครับใช้ทั้งหมดเนี่ย20นะครับผมเนาะเพื่อ craft บังเกอร์1อันนะครับผมนะเราจะต้องใช้ทั้งหมดใน2อันนะคนดูนะครับเนาะไอ้เจ้าบังเกอร์เนี่ยนะ พอเรามี2อันเสร็จปุ๊บเราก็สามารถเอามาแลกเป็นในส่วนของ orb ได้เลยนะครับผมเนาะอ๋อใช้3อันนะก็ใช้จิ๊กซอว์ค่อนข้างเยอะนะครับแลกบังเกอร์ใน3อันนะคนดูนะเพื่อเอามาครับเป็นเจ้าลูกแก้ว orb อันนี้นั่นเองนะครับผมเนาะ เราจะสามารถมาลงอันนี้ต่อได้เลยนะครับผมนะก็คือไปที่ raid นะคนดูแล้วไปอันที่อันสุดท้ายนะ มันจะมีลูกแก้วอันนี้อยู่นะครับผมนะนี่นะครับผมมีทุก challenge นะคนดูอันที่1ก็มีนะครับอยู่ที่ 0.5 นะ อันที่2เนี่ยอยู่ที่ 0.25 นะครับผมเนาะแล้วก็อันที่3นะครับอันที่3เนี่ยอาจจะได้เยอะนิดนึงนะครับเป็น 0.5 นะอันแรกเนี่ย 0.15 นะครับผมเนาะ ก็คือแนะนำลงอันที่4ไปเลยนะครับผมนะซึ่งอันที่4เนี่ยก็จะได้เป็นในส่วนของเจ้าของ EVO ซงยินวูนะครับแล้วก็ของ EVO เบลุนั่นเองนะครับ 1% ตรงนี้นะครับอันนี้ซงยินวูอันนี้เบลุนะครับผมโอเคประมาณนี้นะก็ลงอันนี้จนกว่าจะได้อันนี้นั่นเองนะครับก็ AFK ไปนั่นเองนะครับลงจนกว่าจะได้นั่นเองนะหรือถ้าใครขี้เกียจก็มาลงอันนี้ก็ได้นะครับแล้วแต่ชอบนะครับผมเนาะแต่ส่วนตัวก็ลงอันที่4นะครับคุ้มสุดนะได้ของพวกเพชรด้วยอะไรด้วยนะครับ พอเราได้เสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็สามารถมา EVO ได้เลยนะครับโอเคเราจะมา EVO เลย ลั่นเลยดีกว่า อันไหนวะอันไหนวะนี่โอเคเรา EVO เลยนะครับใช้ 15,000นะคนดู ตุ้ม มาแล้วนะครับผมสำหรับเจ้าซงยินวูของเรานะครับเป็นขั้นสุดยอดนะครับเป็นขั้นสีแดงนั่นเองนะครับผมนะบอกเลยว่าเท่กว่าเดิมหลายเท่า โอ้แต่ไม่มี cosmetic ว่ะคนดูโอ้ร่างนี้ไม่มี cosmetic ได้ไงอ่ะไม่เข้าใจ มันเป็นไปได้หรอนี่นะครับผมสำหรับเจ้าซงยินวูนะ นะครับโอเคเดี๋ยวเราจะทำการไปสุ่มนี่ให้ซงจินวูนิดหนึ่งนะครับ stat นะคนดู stat แม่งไม่ค่อยจับเท่าไหร่นะ ผมก็จะเลือกเป็นนี่ไปเลยนะครับ auto นะคนดู โอเคเหมือนตอนแรกผมทำไว้แล้วมันรีทิ้งกันมั้ง อันนี้ผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกันนะ โอเคครับคนดูตอนนี้ผมก็ทำการอัพ stat เนี่ยให้มันกลายเป็น O บวกหมดแล้วนะคนดูเนาะต่อไปเนี่ยเราจะมายัดในส่วนของเจ้าด็อกเตอร์เวก้าพังกันนะครับ ให้มันเป็นเวล100นั่นเองนะจะได้สุดๆแบบตึงๆอะไรอย่างนี้นะครับตัวอวยตัวอวยนะครับอยู่ไหนวะ นี่นะครับผมก็จะยัดไป max เลยนะครับผมเนาะนี่นะครับผมก็ ในส่วนของ XP ให้มันต่อเลยนะครับอันนี้มีเยอะนะแล้วก็ยัดซงจินวูไปนะครับนี่ ปั๊บ เรียบร้อยเวล100เรียบร้อยแล้วนะครับผมเนาะนี่นะครับเราก็จะได้ซงจินวูเวล100มาแล้วนะครับผมเนาะแล้วก็เราจะไปนิ้วกันต่อเลยนะครับนิ้วเนี่ยผมไม่ชัวร์ว่าเขานิยมเป็นอะไรนะครับสำหรับเจ้านิ้วนะครับแต่ก็ไปดูมาเนี่ยเขาก็จะเน้นเป็นในส่วนของเจ้าไอ้สีม่วงๆนะคนดูนะครับอยู่ไหนวะ นี่นะครับ เขาจะเน้นเป็นไออันสีม่วงเนี่ยอันเนี้ยเขาจะเน้นเป็นอันเนี้ยนะครับน่าจะเป็นลด cooldown skill เปล่านี่ผมก็ไม่ชัวร์น่าจะใช่นะคนดูนะเนี่ยเขาจะเน้นเป็นอันเนี้ย นะครับก็เดี๋ยวเราจะเน้นเป็นอันนั้นด้วยเลยละกันนะคนดู นะครับตอนนี้ผมมีอยู่200นะคนดูทำไมมัน โอเคอันนี้น้อยไปอันนี้ติดลบไม่เอา โอเคเราก็รีไปเรื่อยๆนะครับโอ้นี่ไงได้นี่มา6นะครับแล้วก็มี cooldown อีก15นะครับผมนะก็ค่อนข้างโอเคนะครับก็ยังไม่ชัวร์แล้วเดี๋ยวใช้ไปก่อนละกันนะครับ โอเค ต่อไปเนี่ยเราจะเป็นในส่วนของเกียร์ละกันนะครับเกียร์เนี่ยผมก็ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะคนดูนะครับสำหรับเกียร์เนาะเอาเป็นว่าเราจะไม่ใช้เกียร์ละกันนะเพราะว่าบางคนก็ยังไม่มีเกียร์นะครับแต่พวก stat อะไรอย่างนี้เนี่ยก็สามารถทำได้นะครับผมเนาะซึ่งผมก็ยังไม่ค่อยมีเกียร์อะไรมากมายนะครับ โอเคเราทำการเอาไปลองเล่นกันดูนะครับเอาโบล้อออกละกันนะ โอเคนะครับอันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของเจ้าซงจินวูนะครับให้ดูอีกรอบนะคนดูนะครับก็บอกเลยว่าเป็นอะไรที่เท่ๆมากนะคนดูนะไม่เห็นตานะครับแบบปิดตานิดหน่อยนะคนดูนะครับ <laughs> ปิดตานิดนึงโอเคไปเดี๋ยวเราจะไปลองเล่นกันสักหน่อยละกันนะครับเอาเป็นstory ธรรมดาละกันเนาะ Solo Leveling นะครับ อันด้านสุดท้ายแล้วกันนะเป็น Nightmare ละกันไป นะครับแบบชิวๆมาแล้วเข้ามากันในเกมกันแล้วนะครับผมเนาะก็เดี๋ยวผมขออนุญาตปิด auto ก่อนนะครับเอาไม่ทันวะคนดู <laughs> ไม่ทันซะแล้วโอ้ออกไปเป็น10เลยนะครับน่าจะยังไม่ตายหรอกมั้งนะครับอันนี้ซงจินวูเรานะครับนี่ซงจินวูเรานะคนดู นี่อ้าว อ่ะฮะจบเลยเหรอเอาดิ พูดไปเล่น โอเค ขออนุญาตเริ่มใหม่นะคนดูเดี๋ยวเราเรียกนารุโตะก่อนนะครับ เอาไปตัวหนึ่ง มอนออกมาแล้วนะครับเราเรียกซงจินวูเลย นี่นะครับสำหรับซงจินวูของเรานะครับ ก็ระยะเนี่ยกว้างมากนะคนดูดูดินะครับแล้วก็จะมีโอ้โหอะไรไม่รู้เต็มเลยนะครับ critical damage 70นะครับ มีอะไรนะ damage skill 4ล้านเอ้ยทำไมมันเร็วจังล่ะเอ้าโอเคครับคนดูอันนี้มาแบบโหมดใหม่นะคนดูนะมาลองดูกันนะครับว่าซงจินวูเราจะเป็นยังไงนะครับดูการโจมตี ฟันแบบระยะไกลนะคนดู <laughs> ฟันแบบระยะไกลนะครับ ก็ในส่วนของเดี๋ยวเรามาอัพกันก่อนนะครับผมเนาะ ใช้เงินเนี่ยก็ค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมนะเอานี้ผมอัพไปแล้วอัพ auto ไปแล้วนะครับผมอันนี้คือการอัพตันนะคนดูนะโอ้โห การฟันแบบนี้นะคนดูตูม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 นะครับ damage ตอนอัพตันเนี่ยอยู่ที่ 1.58M นั่นเองนะครับแล้วก็มี cooldown เนี่ยอยู่ที่ 4.5 นะครับและมีระยะเนี่ยอยู่ที่ 62 นะครับแล้วก็มี speed อยู่ที่ 5 นั่นเองนะครับ อันนี้จะเป็น damage ที่ทำได้นั่นเองนะครับบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ตึงๆนะคนดูนะ นี่นะครับแล้วก็นี่เป็นพวก stat ต่างๆนะครับผมเนาะมี 90% นะครับ critical damage 70% นะครับแล้วก็จะมีอันนี้อีกนะครับ มีอะไรค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมเนาะแต่เห็นเขาว่ามันโดน nerf ไปนะคนดูตอนแรกเนี่ยมันเก่งกว่านี้นะครับมันโหดมากนะคนดูนะครับโอ้มันโหดจริงนะคนดูไม่ไหวจริงว่ะเดี๋ยวขออนุญาตขายแล้วเรียกใหม่ละกันว่ะ โอ้มันถึงมันอัพให้เต็มเลยเหรอ เฮ้ยอะไรเนี่ย ผมอาจจะไม่ได้รีวิวอะไรเยอะแยะมากมายนะครับผมเนาะก็เอามาทำให้ดูแล้วกันนะครับว่าซงจินวูอีโวยังไงนะแล้วก็เอามาดู skill นะครับบอกเลยว่าเป็น skill ที่เวอร์วังอลังการมากนะครับผมเนาะ ตุ้ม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 ใครที่เป็นสาย Solo Leveling เนี่ยห้ามพลาดนะครับสามารถมา ทำกันได้นะครับผมนะสำหรับเจ้าซงจินวูร่างใหม่นั่นเองนะครับ อันนี้ก็อัพตันที่เรียบร้อยแล้วนะครับ damage โดยเฉลี่ยเนี่ยอยู่ที่ประมาณ2ล้านนะคนดูนะอันนี้ไม่ได้ใส่ op อะไรเลยนะครับนี่เห็นปะ2ล้านนะคนดู นะครับนี่ประมาณ2ล้าน3นะ2ล้าน3นะครับไม่ได้ใส่เกียร์นะไม่ได้ใส่เกียร์ไม่ได้ใส่อะไรเลยนะครับใส่แค่นิ้วนะแล้วก็ stat เต็มประมาณนี้นะครับ นี่ สวยสวยบอกเลยลั่นไป โอเคครับคนดูคลิปนี้ก็ประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับการมาทำเจ้าซงจินวูนะบอกเลยว่าทำง่ายนะครับไม่ได้ทำยากอะไรนะแต่ก็ต้องใช้เวลาในการทำนิดนึงนะครับในการ AFK เพื่อหาของนั่นเองนะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ละกันนะครับยังไงก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะไปแล้วครับบ๊ายบายจุ๊บๆ